โอ้มันมีหลายสีนะจิงโจ้เหรอจิงโจ้ต่อยมวย โอ้จิงโจ้ต่อยมวย อันนี้ล่ะลิงต่อยมวยเหรอ ลูกลิงใช่ไหม หรือลูกชะนีนี่ วอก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 แวกแวกแวก สิบบ้าเหรอ โอ้สิบบ้า คนก็บ้านะครับไม่ใช่เชื่อมา ทำอะไรครับ โอ้ทำอะไรเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะเลย มีม้าน้ำด้วยเหรอ โอ้ โอ้ม้าน้ำ ม้าน้ำมันลอยน้ำได้ไหมนะ หรือมันเป็นของเล่น เอาไปไปสุ่มกันไปได้อะไรโอ้ได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ กล่องสุ่ม ไหนขอดูหน้าตาหน่อยครับตอนนี้เป็นสภาพยังไงบ้างครับ โอ้ หน้าตาตอนนี้นะครับ ยังซิมบ้าอยู่ โอ้มันคืออะไรปั้น คืออะไร โอ้ของเล่นโลตัสนี่มันมีอะไรน่าเล่นนะ เยอะแยะเลยนี่ราคาไม่แพงด้วย น่าเล่นมาก โอ้มันคือถ่ายรูปใช่ไหมโอ้ ถ่ายได้จริงเหรอ มันมีรูปอัดแล้วหรือเปล่านะ ก็ไปล้างเฟรมออกแล้วเนี่ย มันเต็ม ไหนโจโจฟันหน่อยดิ โอ้โห ฟันขาวจ้วกเลยเห็นยังเหงือกนะครับ ตอนนี้น้องปันปันหมดฟันเพราะ ฟันน้ำนมนะ หมดแล้วนะครับกำลังขึ้นฟันใหม่นะครับคือฟันแท้นะครับ มันคืออะไรของเล่นอะไรชิ้นนี้ ไหนขอดูหน่อย ฮะขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อยโอ้ โอ้มันหมุนได้ของเล่นชิ้นนี้ โอเค ไหนดูใหม่สิโอ้ปัน อ่านหนังสือหรือน้องเล่นเกมมากหรือเปล่าเนี่ยตาเหล่ตาเลี้ยวปัน โอ้ ไปพอแล้ว อันนี้ตาหน้าสงสารเกินไป ไป นี่มึนเหรอ อ๋อมึน บอกเพื่อนเพื่อนมาเร็วมาซื้อของเล่นที่ใต้ที่ไหนเนี่ย
ที่
ที่โลตัสเหรอ โลตัสสาขาอะไรเนี่ยที่นี่
เธอเธอ
สาขาเวียงสะนะสุราษฎร์ธานีครับ เพื่อนเพื่อน ของเล่นเยอะมากมายราคาไม่แพงมา สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทนะมีครบหมดเลย แล้วแต่กำลังซื้อเลยนะเลือกได้
นี่คือโยโย่
โอ้ไหนขอดูหน่อยดิ มันคืออะไรอ่ะ ระวังนะ งับปากกันนะ รับรองว่าปากฟงแน่นอน ปากยังไม่แดงต้องใช้อันนี้นะครับ
ไปใส่ขยายตูด
ไหนไหนขอดูดิมันคือไฟฉายนะ
ไปใส่ขยายตูด
ใช่เหรอ เอาไว้ส่องทำอะไรเนี่ย ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า นี่มันคืออะไรเนี่ย
มันคือ ลูกอมหมุน
โอ้อย่าลืมนะครับ ปันปันน้องปันปัน ปิดคลิปแล้วยัง โอ้เยอะแล้วนะครับตอนนี้ ไปกันดีกว่าไป เยอะท่วมหัวแล้วใครจ่ายเนี่ย ตอนนี้น้องปันมีแต่ดีใจป้าป้าเสียใจแล้วนะครับตอนนี้ เดินเข้าไปป้าป้าปวดหัวเลย หยิบต่อไหม เลือกยังไม่เสร็จนะครับตอน
อุ้ย
ของเล่นเยอะมาก
ทุกคนดูนะ
นี่คืออะไร
มันคือ
อ้าว
เขาบอก
โอ้ได้หนึ่งแถมหนึ่งเลย หนึ่งแถมหนึ่งไป เอามาอีกอันนึง แล้วก็พอนะโอเคนะ ปันทำอะไรเนี่ยปันปันโอ้ปันปันทำอะไรเนี่ยปันปัน ไหนเต้นใหม่สิ โอ้ ธรรมดานะ ฟันขาวแล้วยัง ไหนดูฟันหน่อยสิ <laughs>